สัพพะโกตโอราโตสัมมาสัมพุทสะปุตตะการโมระเพปุตังธนากามโมระเพธนังอาทิกายเยกายายายะเทวานังเบียตังสุตวะอิติปิโสภะขวายามราชานุทาเวสุวนรณโมมารานังสุขังอะระหังสุขโตนะโมพุทธายะชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหนัง จตุสัจจาสพังรัสังเยปิวิงสูนราสภาตันหังกราทโยพุทธาอัธวีสตินายกาสเพปฏิทิตาไมหังมัทธเกเตมิสราสีเสปฏิทิตโตไมหังพุทโธธรรมูทวิโลเจนีสังโคปฏิทิตโตไมหังอุเรสภะคุณากรูหาทะเยเมนรุโธสารีบุตโจอทัคคีเน โคนตัญโยปิติภาคสมิงโมคลานุจวามเกทักคีเนสาวเนมยหังอาสุงอานันทาราฮุโลกัสโปจามหานามูอุภาสุงวามัสโถตะเกเกสันโตปิติภาคสมิงสุริยวะปภังกาโรนิสินโนสิริสามพันโนโสพิโตมุนิปุงฆะโวภุมารกกัสโปเทโร มเหสีจิตวาทโกโสเมหังวัฒนีนิจังปฏิทาสิกุณากโรโปุลนงกุลิมาโรจอุปาลีนันตสีวลีเทราปัญจิเมชาตานราเตติลกามะเสสาสีติมหาเทราวิชิตาชินะสาวกาเอเตสีติมหาเทราชิตาันโตชินุรสา

สัตตาปกาลังกตาวาตาปิตาทิสัญชาตาภาหิรัชตุปัทถวาอาศัสาวินยังยันตุอนันตชินเตชะสาวาสตโตเมสักปิเจนะสัทธาสัมพุทธปัญชเรชินาปัญชรามชมิวิหารตังนหีตะเรสัทธาปาเลนตุมังสัพเพ เตมหาปุริสาสภาอิเจวมันโตสุขุโตสุรโขชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธรรมานุภาเวนะชิตาริสังโคสังขานุภาเวนะชิตันตราโยสัทธมานุภาวะปาริโตจารามิชินะปัญชเรติชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวานัง จตุสัจจาสพังระสังเยปิวิงสุนาราสภาตันหังกราทโยพุทธาอัทวีสตินายกาสภพปฏิทิตตาไมหังมัทธเกเตมุนิสลาสีเสปฏิทิโตไมหังพุทธโทธรมูทวิโรจนีสังโคปฏิทิโตไมหังอุเรสภาคูณากรูหาทะเยเมนรุทโธสารีบุตโตจัตทคีเน โคนตัญโยปิติภาคัสมิงโมคราโนจวามเกทักคีเนสาวเนมหังอาสุงอานันทาราหุโลกัสโปจามหานาโมอุภาสุงวามะโสตะเกเกสนโตปิติภาคัสมิงสุริโยวะปภังกโรนิสินโนศิริสัมพันโนโสพิโตมุนิปุงฆะโวคุมารกัสโปเทโรมเหสีจิตวาทโก โสเมหังวัฒนีนิจังปฏิทาสิกุณากโรปุลนัวกุิมาโรจะอุปาลีนันตสีวีเทราปัญจิเมชาตานราเตติลกามะเศษสาสีติมหาเทราวิชิตาชินะสาวกาเอเตสีติมหาเทราชิตาวันโตชินรสาชรันตาสีระเตเชนะ आंकमं केसु संतिता रतनं पुरतो आसि तकिने मेता सुतकं तचकं पञ्चतो आसि वामेन कुलिमा लकं कं तमोरपरितंजा आतानातियसुतकं आगाशे चतनं आसि शेशापाका रसंतिता शिनानावर संयुता सतपाका วาตาปิตาที่สัญชาตากาหิราชตุปัทวาอาเสสาวินยังยันตุอนันตชินเตชะสาวัสโตเมสักิเจนะสัทธาสัมพุทธปัญชเรชินะปัญชรามชมิวิหารตังไมีตเรสัทธาปาเลนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภา อิเจวะมันโตสุขุโตสุรโขชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธรรมานุภาเวนะชิตาริสังโคสังขานุภาเวนะชิตันตาราโยสัตถมานุภาวะปาริโตจารามิชินะปัญชเรติชยาสนากตาปุท t าเชตวามารังสวานัง จตุสัจจาสภังละสังเยปิวิงสุนาราสภาตันหังการาทโยพุทธาอัธวีสตินายกาสเพปฏิทิตตาไมหังมัทธเกเตมนิสราสีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธรรมูทวิโรจนีสังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสภะคุณากรูหาทะเยเมนุพุทโธสารีปุตโตจตัคีเน โคนตัญโยปิติภาคัสมิงโมคราโนจวามเกทักคีเนสวเนมหังอาสุงอานันทาราหุโลกัสโปจัมหานาโมอุภาสูงวามัสโธเตเกเกสันโตปิติภาคัสมิงสุริโยวะปภังกะโรนิสินโนศิริสัมพันโนโสภิโตมุนิปุงฆะโวภุมารกัสโปเทโร มเหสีจิตตวาทโกโสเมหังวัฒนีนิจังปฏิทาสิกุณากโรปุลมงคุยมาโรจจอุปารีนันตศีวลีเทราปัญจอิเมชาตานราเตติลกามะเสสาสีติมหาเทราวิชิตาชินะสาวกาเอเตสีติมหาเทราชิตาวันโตชินรสา Chananta sila teche na ang santita ratanang pura to asi ta kine me ta sutakang ta sakang pata to asi wa me kuli malakang kanta mora pari tanca ata sutakang aka se asi se sa pakara santita shina na สตปปากาลังกตาวาตาปิตาทิสัญชาตากาหิระชัตุปทวาอเสสาวินยังยันตุอนันตชินาเตชะสาวัสโตเมสาปิเจนะสัทธาสัมพุทธปัญเชลีชินาปัญจรามชมิวิหารตังไหีิตเรสัทธาปาเลนตุมังสัพเพ เตมหาปุริสาสภาอิเจวมันโตสุขุโตสุรโขชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธรรมานุภาเวนะชิตาริสังโคสังขานุภาเวนะชิตันตราโยสัทธมานุภาวะปาริโตจารามิชนะปัญชเรติชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวานัง จตุสัจจาสพังรัสังเยปิมิงสูนราสภาตันหังกราทยพุทธาอัธวีสตินายกาสพเปปฏิทิตาไมหังมัทธเกเตมิสราสีเสปฏิทิโตไมหังพุทธโทธรโมูทวิโรจนีสังโคปฏิทิตโตไมหังอุเรสภะคุณากรูหาทะเมนุตโธ สารีปุตโตจารทคีเนโคนตัญโยปิติภาคัสมิงโมุคลานุจวามะเกทักขีเนสาวนีไมหังอาสุงอานันทาราหุโลกัสโปจามหานามูอุพาสุงวาะโสตะเกเกสันโตปิติภาคัสมิงสุริโยวะปภังกะโรนิสินโนสิริสัมพันโนโสพิโตมิปุงคะโว กุมารกัสโปเทโรมเหสีจิตวาทโกโสเมหังวัฒนีนิจังปฏิทาสิกุณากโรปุณนงกุลิมาโรจอุปาลีนันตสีวลีเทราปัญจิเมชาตานราเตติลกามะเสษสาสีติมหาเทราวิชิตาชินาสาวกาเอเตสีติมหาเทราชิตาันโตชินรสา ชรันตาสีรเตเชนะอังคามังเคสุสันติตาราตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตาสุตตะกังพระชัขังปัจจโตอาสิวาเมกุลิมาตะกังขันธโมรปริตันจะอาตาณติเสุตตะกังอากาเสชะธนังอาสิเสสาปากาสันติตาชินานาวรสังยุตา สัตปากาละลังกตาวาตาปิตาที่สัญชาตาภหยรัชตุปัทวาอาศัสาวินัยังยันตุอนันตชินเตชะสาวาสัตโตเมสกพิเจนะสธาสัมพุทธปัญชเรชินะปัญชรามชมิวิหารตังนมฮิตะเลสธาปาเลนตุมังสัพเพ เตมหาปุริสาสภาอิจเจวมันโตสุขุโตสุรโขชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธรรมานุภาเวนะชิตาริสังโคสังขานุภาเวนะชิตันตราโยสัทธมานุภาวะปาริโตจารามิชินะปัญชเรติชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวานัง จตุสัจจาสพังระสังเยปิวิงสุนาราสภาตันหังกราทโยพุทธาอัธวีสตินายกาสภเปปฏิทิตาไมหังมัทธเกเตมนิสราสีเสปฏิทิตโตไมหังรุตโธธรรมูทวิโรจนีสังโฆปฏิทิตโตไมหังอุเรสภะคุณากรูหาทะเยเมนุรุตโธสารีปุตโตจัตคีเน โคนตัญโยปิติภาคสมิงโมคะลานุจวามเกธักขิเนโสเนมัยหังอาสุงอานันทราหุโลกัสโปจามหานาโมอุภาสุงวานโสตะเกเกสนโตปิติภาคสมิงสุริโยวะปภังกาโรนิสินโนสิริสัมพันโนโสพิโตมุนีปุงเขโวกุมารกกัสโปเทโร มเหสีจิตวาฒโกโสเมหังวัฒเนนิจังปติถาศิกุณากโรโปุลนวกุลิมาโรจอุปาลีนันตศีวลีเทราปัญจิเมชาตานลาเตติละกามะเสสาสีติมหาเทราวิชิตาชินะสาวกาเอเตสีติมหาเทราชิตาวันโตชินุรสา charanta sila Angkamangkesu na angka mangke su santita rata nang pura to asi ta kine me ta su ta kang ta shakang asi se shakta santita, shina na sangita, สตปปาการังกระตาวาตาปิตาที่สัญชาตากาหิระชัตุปัทถวาอเสสาวินยยังยันตุอนันตชินเทชะสาวาสตโตเมสักปเจนะสัทธาสัมพุทธปัญเชเรชินาปัญชรามชมิวิหารตังไมฮิตเลสัทธาปาเลนตุมังสับเพ เปมหาปุริสาสภาอิเจวมันโตสุกุโตสุรโขชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธรรมานุภาเวนะชิตาริสังโคสังขานุภาเวนะชิตันตราโยสัทธมานุภาวะปาริโตจารามิชินะปัญชเรติชยานากตาพุทธาเชตวมารังสวานัง จตุสัจจาสภังระสังเยปิวิงสุนาราสภาตันหังกราทยพุทธาอัธวีสตินายกาสภพปฏิทิตาไมหังมัธเเกเตมนิสราสีเสปฏิทิตโตไมหังพุทโธธรรมูทวิโลจนีสังโคปฏิทิตโตไมหังอุเรสภะคุณากรูหาทะเยเมนพุทโธสาลีปุตโตจัตคีเน โคนตัญโยปิติภาคัสมิงโมคลาโนจวามเกทักคีเนสาวเนไมหังอาสูงอานันทลาหุโลกัสโปจะมหานามูอุพาสูงวามโสตะเกเกสันโตปิติภาคัสมิงสุริโยวะปะพังกะโรนิสินโนสีดิสัมพันโนโสภิโตมุนิปุงฆะโวภุมารกัสโปเทโร มเหสีจิตวาทโกโสเมหังวัฒนีนิจังปฏิถาสิกุณากโรปุลโมกุลิมาโรจะอุปารีนันตสีวลีเทราปัญจิเมชาตานลาเตติลกามะเสสาสีติมหาเทราวิชิตาชินาสาวกาเอเตสีติมหาเทราชิตาันโตชินุรสา Chananta sila teche na ang kamang santita ratanang pura to asi ta kine me ta sutakang ta sakang pata to asi wa me kuli malakang kanta mora pari tanca ata na sutakang aka se asi se sa santita shina na สัตตาการะลังกระตาวาตาปิตาทิสัญชาตาภาหิรัชตุปัทถวาอสเสสาวินยัยยันตุอนันตชินเตชะสาวาสโตเมสกิเจนะสัทธาสัมพุทธปัญเชลยชินะปัญจรามัชมิวิหารตังนหีตะเลสัทธาปาเลนตุมังสัพเพ เปมหาภูริสาสภาอิเจวมันโตสุกุโตสุรโขชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธรรมานุภาเวนะชิตาริสังโคสังขานุภาเวนะชิตันตาราโยสัทธรมานุภาวะปาริโตจารามิชินะปัญชเรติชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวานัง จตุสัจจาสพังรัสังเยปิวิงสุนราสภาตันหังการาทโยพุทธาอัธวีสตินายกาสภเปปฏิติตาไมหังมัทธเกเตมนิสราศีเสปฏิติโตไมหังพุทโธธรรมูทวิโรจนีสังโคปฏิติโตไมหังอุเรสะพักุนากโรูหาทะเยเมนพุทโธสารีปุตโตจัทคีเน โกนตัญโยปิติภาคสมิงโมคลานุจวามเกทักคีเนสาวเนมยหังอาสูงานันทลาหุโลกัสโปจมหานาโมอุภาสูงวานัสโธตะเกเกสนโตปิติภาคสมิงสุริโยวะปภังกโรนิสินโนศิริสัมพันโนโสพิโตมุนิปุงคะโวภุมารกัสโปเถโรมเหสีจิตวาทโก โสเมหังวัฒนนิจังปฏิทาสิกุณากโรปุลโวงกุลิมาโรจะอุปาลีนันตสีวลีเทราปัญจิเมชาตานราเตติลกามะเสสาสีติมหาเทราวิชิตาชินาสาวกาเอเตสีติมหาเทราชิตาวันโตชินรสาชรันตาสีระเตเชนะ Angka Mangkesu Santita Ratanang Purato Asi Thakine Meta Suttakang Kacang Patato Asi Wame Kuli Malakang Kanta Mora Paritanja Atanatinya Suttakang Agase Chatanang Asi Se Sapa Santita Chinana War Sangita Setapakala วาตาปิตาที่สัญชาตาภาิรัชตุปัทวาอเสสาวินยางยันตุอนันตชินเตชะสาวสัตโตเมสักิเจนะสัทธาสัมพุทธปัญเชเรชินะปัญชรามชมิวิหารตังไม่ีตะเลสัทธาปาเลนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภา อิเจวะมันโตสุขุโตสุรโขชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธรรมานุภาเวนะชิตาริสังโคสังขานุภาเวนะชิตันตราโยสัทธรรมานุภาวะปาริโตจารามิชินะปัญชเรติชยาสนากตะพุทธาเชตวามารังสวานัง จตุสัจจาสพังรัสังเยปิวิงสูนาราสภาตันหังกะราทโยพุทธาอัธวีสตินายกาสเพปฏิทิตาไมหังมัทเกเตมุนิสราสีเสปฏิทิตโตไมหังพุทโธธรรมูทวิโรจนีสังโฆปฏิทิตโตไมหังอุเรสภะคุณากรูหาทะเยเมนุลุโธสารีปุตโตจตักขีเน โกนตัญโยปิติภาคัสมิงโมคลานุจวามเกธักคีเนสาวเนมัยหังอาสุงานันทาราหุโลกัสโปจามหาณโมอุภาสุงวามัสโสตะเกเกสันโตปิติภาคัสมิงสุริโยวะปภังกโรนิสินโนสิริสัมพันโนโสพิโตมุนิปุงฆะโวกุมารกัสโปเทโร มเหสีจิตวาทโกโสเมหังวัฒนีนิจังปฏิทาสิกุณากโรโปุณโมกุิมาโรจะอุปาลีนันตสีวลีเทราปัญจิเมชาตานราเตติละกามะเสสาสีติมหาเทราวิชิตาชินาสาวกาเอเตสีติมหาเทราชิตาวันโตชินุรสา ชลันตาศีรเตเชนะอังคามังคีสุสันติตาราตนังปุระโตอาสิทักคีเนเมตาสุตตกังทัะชักังปัจโตอาสิวาเมคุลิมาตะกังขันธโมระปริตันจะอาตานาติยสุตตกังอากาเสชะธนังอาสิเสสาปาการสันทิตาชินานาวรสังยุตา สตปากาลังกะตาวาตาปิตาที่สัญชาตาพาหิรัชตุปัทถวาอาศสสาวินัยังยันตุอนันตชินเทชะสาวัสโตเมสกิเจนะสัทาสัมพุทธปัญชเรชินะปัญชรามชมิวิหารตังไม่มีตะเลสัทปาเลนตุมังสัพเพ เปมหาภูริสาสภาอิเจวมันโตสุขุโตสุรโขชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธรรมานุภาเวนะชิตาริสังโคสังขานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธมานุภาวะปาริโตจารามิชินะปัญชเรติชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวานัง จตุสัจจาสภังรัสังเยปิวิงสุนราสภาตันหังกราทโยพุทธาอัธวีสตินายกาสภีปฏิทิตตาไม่หังมะทเกเตมุนิสราสีเสปฏิทิตโตไม่หังรุตโธธรโมูทวิโรจนีสังโฆปฏิทิตโตไม่หังอุเรสภะคุนากรูหาทะเยเมนุรุตโธสารีปุตโตจตัคีเน โคนตัญโยปิติภาคัสมิงโมคลานุจวามเกทักขิเนสาวเนมัยหังอาสูงอานันทาราหุโลกัสโปจัมหานาโมอุภาสูงวามัสโธเะเกเกสนโตปิติภาคัสมิงสุริโยวะปะพังกโรนิสินโนสิริสัมพันโนโสภิโตมุนีปุงฆะโวกุมารกัสโปเทโร มเหสีจิตตวาทโกโสมัยหังวัฒนีนิจังปฏิทาสิกุณากโรปุลโงกุลิมาโรจะอุปารีนันตสีวลีเทราปัญจอิเมชาตานราเตติลกามนะเสสาสีติมหาเทราวิชิตาชินะสาวกาเอเตสีติมหาเทราชิตาวันโตชินุรสา ชาลันตาสีระเตเชนะอังคามังเคสุสันติตารัตนังปุระโตอาสิทักคีเนเมตตาสุตตกังทรชักขังปัจโตอาสิวาเมฆุลิมาลกังขันธโมระปริตันจะอาตานาติยสุตตกังอากาเสชธาตนังอาสิเสสาตาการสันติตาชินานาวรสังยุตา สัตตาการะลังกตาวาตาปิตาทิสัญชาตาภาหิรัชตุปัถวาอาศัสาวินัยังยันตุอนันตชินเตชะสาวาสตโตเมสักิเจนะสัทธาสัมพุทธปัญเชเรชินะปัญชรามชเมีวิหารตังไมีิตเลสัทธาปาเลนตุมังสัพเพ เปมหาภูริสาสภาอิจเจวมันโตสุกุโตสุรโขชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธรรมานุภาเวนะชิตาริสังโคสังขานุภาเวนะชิตันตราโยสัทธมานุภาวะปาริโตจารามิชินะปัญชเรติ